สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับบัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กับคุณ Kru Por นะคะสำหรับคลิปนี้ตั้งแต่คำที่ 361 ถึงคำที่ 380 นะคะ มาดูคำแรกกันเลยคำว่ากอไผ่กออกอผอไอไผ่ไผ่ไม้เอกไผ่กอไผ่ ยกตัวอย่างประโยค เช่นคำว่า แม่ปลูกกอไผ่ไว้หลายกอ ก้อนหิน กออกอกอนอกรกรไม้โทก้อน หออิหิหินอหิน ก้อนหิน หมายถึง ของแข็งที่ประกอบด้วยแร่ชนิดเดียวกัน หรือหลายชนิดรวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นในภาพนี้คือภาพของก้อนหินนั่นเอง ซึ่งนักเรียนสามารถพบเห็นได้ทั่วไป กะหล่ำปลีกออะกะหอลออำหลำ หลำไม้เอกหลำ ปอลออีปรี กะหล่ำปลี หมายถึง ไม้ล้มลุกชนิดหนึ่ง มีสันฐานกลมหรือว่ามีรูปร่างกลม ส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียวหรืออาจจะมีสีอื่นๆด้วยนะคะ ที่เราเห็นก็คือสีเขียวกับสี ม่วง ตัวอย่างประโยคก็คือ กะหล่ำปลีที่นี่ไม่ฉีดยาฆ่าแมลง กับข้าวกออะกะกะบอกับขออาขา ขาวอขาว ขาวไม้โทข้าว กับข้าว หมายถึง อาหารซึ่งปกติใช้กินพร้อมข้าว อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ มีกับข้าวหลายอย่างที่แม่เตรียมไว้ให้พวกเรารับประทานตอนเช้า กางเกงขายาว กออากา กางอกาง กอเอเก เกงอเกง ขออาขา ยออายา ยาวอยาว กางเกงขายาว หมายถึง เครื่องแต่งกายอย่างหนึ่ง ลักษณะที่เป็นกางเกงมีขายาวนะคะ เช่น พ่อสวมกางเกงขายาวสีน้ำตาล กางเกงขาสั้น กอากา กางอกาง กอเอเก เกงอเกง ขออาขา สออะสะ สะนอสัน สันไม้โทสั้น กางเกงขาสั้น หมายถึงเครื่องแต่งกายอย่างหนึ่งที่มี ลักษณะเป็นกางเกงขาสั้นนั่นเองนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคกางเกงขาสั้นตัวนี้มีสีฟ้า กางเกงใน กออากา กางอกาง กอเอเก เกงอเกง นอไอใน กางเกงใน หมายถึง กางเกงสวมสั้น สวมเป็นชั้นใน อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ กางเกงชั้นในมีหลากหลายชนิด มีหลากหลายสี กาชาด กออากา ชออาชา ชาดอชาด กาชาด หมายถึง เครื่องหมายรูปกากบาท สีแดงชาด บนพื้นขาว เป็นเครื่องหมายกาชาดสากล ซึ่งเราพบเห็นได้ทั่วไปนะคะ กายบริหาร กออากา กายอกาย บรอิ บริ หออาหา หารอหาร กายบริหาร หมายถึง การบริหารร่างกาย การออกกำลังกาย อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ ครอบครัวพวกเราทำกายบริหารก่อนออกกำลังกายทุกเช้า กิ่งไม้ กออิกิ กิงอกิ่ง กิ่งไม้เอกกิ่ง มอไอไม้ ไม้ไม้โทไม้ กิ่งไม้ หมายถึง ส่วนที่แยกออกมาจากลำต้น นักเรียนมองเห็นต้นไม้ก็จะเห็นมีแขนงหรือเป็นกิ่งไม้แยกออกมาจากลำต้น ส่วนกลางนะคะ แกงจืด กอแอแก แกงอแกง จออือจือ จือดอจืด แกงจืด หมายถึง กับข้าวที่ปรุงเป็นน้ำ มีรสจืด อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ แม่ชอบทำแกงจืดเต้าหู้หมูสับให้เรารับประทาน แกงเผ็ด กอแอแก แกงอแกง ผอเอะเพเพดอเผ็ด แกงเผ็ด หมายถึง กับข้าวที่ปรุงเป็นน้ำ มีรสเผ็ด ตัวอย่างประโยค ฉันชอบรับประทานแกงเผ็ด แกงส้ม กอแอแก แกงอแกง สอโอโสโสมอสม สมไม้โทส้ม แกงส้ม หมายถึง แกงพวกหนึ่ง ลักษณะคล้ายแกงเผ็ด แต่ไม่ใส่เครื่องเทศ กะทิหรือน้ำมัน มีรสเปรี้ยวด้วยมะขาม อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ แม่ทำแกงส้มปลาช่อน แก้วน้ำ กอแอแก แกวอแก้ว แก้วไม้โทแก้ว นออำนำ นำไม้โทน้ำ แก้วน้ำ หมายถึง ถ้วยน้ำ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ เขายกแก้วน้ำมาให้คุณยาย ข้อต่อ ขออขอ ขอไม้โทข้อ ตออตอ ตอไม้เอกต่อ ข้อต่อ เป็นบริเวณรอยต่อ หรือเป็นวัสดุที่ใช้เชื่อมต่อ ในภาพนี้เป็นข้อต่อของท่อน้ำที่เราใช้กันภายในบ้านนะคะ ข้อศอก ขออขอ ขอไม้โทข้อ สออสอ สอกอศอก ข้อศอก หมายถึง ข้อต่อที่เกิดจากการติดต่อกันระหว่างกระดูก ภาพนี้นะคะ ข้อศอกก็จะคืออยู่ในช่วงแขนของเรานั่นเอง ของกิน ขออขอ ของอของ กออิกิ กินอกิน ของกิน หมายถึง ของที่มีไว้สำหรับกิน ซึ่งของกินมีหลากหลายชนิดนะคะ ที่เราสามารถกินได้ ของแข็ง ขออขอ ของอของ ขอแอะ แขะ แขะ งอ แข็ง ของแข็ง เป็นสถานะหนึ่งในสี่สถานะพื้นฐานของสาร ของใช้ ขออขอ ของอของ ชอไอชัย ชัยไม้โทใช้ ของใช้ หมายถึงของสำหรับไว้ใช้งาน เช่น ในภาพนี้คืออะไรคะ เครื่องซักผ้า ตู้เย็น ทีวี เครื่องปั่น และก็กาต้มน้ำ ซึ่งถือว่าเป็นของที่เรามีไว้ใช้ภายในบ้านนะคะ ของมีคม ขออขอ ของอของ มออีมี คอโอโคะโคะมอคม ของมีคม หมายถึง ของที่มีความคมใช้ตัดได้ อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ ถือว่าเป็นของมีคมทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นคัตเตอร์ กรรไกร หรือว่ามีด เพราะมีส่วนที่เราใช้ตัดได้นั่นเอง กลับมาพบกับคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ